นี่แน่ใจแล้วมันได้ผลน่ะเชื่อมือหนูเถอะค่ะ พี่เจคะคอนเทนต์ end game เกนชินล้านดาว zzz จะรีแล้วค่ะ ฮะจะรีแล้วเหรอ ชิปหายแล้ว ฮะได้ไงเนี่ยตื่นเฉยเลยเห็นไหมนะคะบอกแล้วว่าได้ผลเออมินเธอทำได้ไงเนี่ยอ๋อเรื่องมันยาวค่ะจะฟังไหมคะฟัง สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ เฮ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง อ้าวพี่เจเป็นอะไรเหรอคะเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกแค่พี่ทำไม่ทันน่ะไม่ทันไม่ทันอะไรหรอคะก็แค่เรื่องเล็กน้อยลืมเคลียร์คอนเทนต์ end game แค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรมากหรอกเอ๊ะบอกว่าเล็กน้อยแต่ดูเซ็งๆมากเลยนะคะก็แหงมาเสียดายที่นาแม่งได้ตั้งหนึ่งถึงสองโลเลยเนี่ยพอไม่ทำก็เสียไปฟรีๆเลยเนี่ยโอ้ยเซ็งโอ้โหพี่เจดูท่าจะเศร้ามากเลยนะคะเนี่ย อืมอ่ะฮะปิ๊งไอเดียออกแล้วค่ะ พี่เจคะคอนเทนต์จะดีแล้วค่ะจะดีแล้วเหรอรีบเลยโว้ย เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ละค่ะโอ้โหไอเวนนี่ที่เรื่องงานไม่ค่อยเล่นแต่พอเป็นเรื่องเกมแล้วก็ speedrun เลยนะมึงทั้งนี้ก็หมดห่วงเรื่องพี่เจตื่นสายแล้วนะคะเพราะตอนนี้ก็ตีสองแล้วพี่เจก็คงเล่นเกมจะถึงเช้าเลยล่ะเออ งั้นหรอกเหรอขอบใจมากนะมิ้นเออไม่เป็นไรค่ะถ้าช่วยทุกคนเราก็เออฮะ โอ้โหโคนเชียวค่ะดูท่าทางจะเหนื่อยมากสินะคะพี่เอหลับฝันดีนะคะ